ลังสาดขาวกับลังสาดแดงอ๋อ เอ้ยกรรมการทอดงครับ เอ้ย ฝ่ายน้ำเงินนี่ ลังสาดเทพพิทักษ์พยัคฆ์นำชัยนะครับขวัญใจน้อง นนทพัฒน์นะครับ พบกับฝ่ายแดงลังสาดเฉลิมพลยอดนำชัย อ้ายเดี่ยวนะครับอ้ายเดี่ยว ขวัญใจเพชรสอนท่าโกนะครับ เอ้ยเอ้ยเอ้ย ตัวน้ำเงินนี่เข่าสั้นตัวน้อยกว่านะครับ คนละเบอร์เลยนะครับ แดงนี่เข่ายาวสูง งัวยังอยู่สองไม้นะครับงัวอยู่สองไม้ ดำได้ไม่เดียวดำได้ไม่เดียว
เปลี่ยนฝ่ายแดง
ดำได้ไม่เดียวดำได้ไม่เดียว หัวตรงหัวต่อครับตรงหัวต่อเขา ตัวนี้ชิงกัน100,000นะครับ ลังสาดแดงกับลังสาดขาว อ้าวดำชนะเลยครับฝ่ายดำชนะเลย1 นาที 40 วิครับ ยินดีกับฝ่ายชนะเป็นกำลังใจฝ่ายแพ้นะครับ
ลังสาดเทพพิทักษ์พยัคฆ์นำชัยขวัญใจนันทพัฒน์เป็นฝ่ายชนะครับ